อ้าว สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วครับผม กะลัวออนทัวร์ ค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปปักเบ็ดครับผม ปักเบ็ดปลาช่อน ก็เป็นเหยื่อเดือนนะครับผม เนี่ย ทีมงานก็ได้ขุดเดือนกันอยู่แล้วครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าวันนี้ได้ปลาช่อนมาสักกี่ตัว ไปติดตามชมกันในคลิปครับผม ไป นี่ทีมงานหาเดือนอยู่ครับผมนี่ นี่ได้เดือนหลายตัวเลย เอา นี่เราก็ถึงที่ไปแลเบ็ดแล้วครับผม ไป เดี๋ยวตามพรานสดไปแลเบ็ดนะครับผม ไป
ตัวยาวเลย
คันแร คันแรเหยื่อหมดเลย
ว้าวเลย เดือน
โอ้ย อุ้ย นี่ครับ นี่ ติดได้มาครับ โอ้ย นี่ โอ้ ตัวสวยเลยครับผม
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดมา เพิ่งกินอย่างปลาพุทธนี่
เข้าละตาเลย
เดียวนี่
เลือดเกือบผ่าน เข้าละตานะ
นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ ของคืนนี้
แต่มันเข้าเยอะจริง ตัวเองจะโตจริง
ตัวนั้นยังยุกอยู่นะ
ตัวสวยครับผม ตัวสวย
เสียดาย เสียดาย
เสียดาย
แต่ใจไม่ได้ หมอปลาอยู่นู่นดีไม่ไปจ้ะ
เอาไม่ใช่น่ะ
อ่ะ ปักไปต่อครับคันนี้ ไป ไปต่อ เอา นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ โอ้
หรือหม้อ
ติดหรือหม้อ
เอาไปเอ้ยเดี๋ยวนี้เกี่ยวอ่ะ
อืม
ฮะ
นี่นะเกี่ยวอยู่อะไร
นี่อ้าวเฮ้ยหรือหม้อเกี่ยวเงือ
นั่นที่แกที่ตาย
เกี่ยวเงือ
<laughs> เออ
เฮ้ยมันเกี่ยวได้ปุ้ยดีว่ะ
ไม่ใช่ เกี่ยวเงือวิ่งชนเลย
และ เวลามันบัดดูมันไม่
มันจับเออ
สงสัยบัตรใช่ดีนะ
เออ
ผม ไอ้ยา
เออ
ติดแมวกันเลย
เออตีเหนียวกับมันเลย
ไม่ใช่มากิน
มันจะได้กิน
ช่วยด้วยตัวนั้น
ติดเลยอยู่เลย
เกี่ยวไหมครับเกี่ยวไหม
มันก็จับไปเลยนะเช็ดไม่ได้เลยกินเลย ไอ้ยา
ตอนนี้ติดใบไม้แล้วครับกล้องร้าน
นี่ก็ด้วยเหรอ
เอาไว้นั่นเลยเอาไปตายเดียวพอ ไม่ปลา
อันนี้ก็ พรานใส่เหยื่อโลเกียตนะครับผม เกี่ยวลังครับผม อ๋อพรานที่นี่ได้ลงเหยื่อโลเกียตนะครับผม ตานี้พรานได้ใส่จิ้งหรีดรอบนี้ <laughs> เดินเจอได้ก็ เอาตัวนั้นแหละเกี่ยวครับผม
นี่เอาดีมันตึงๆนะ
อุ้ย โอ้ติดครับผมติดครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไม่เห็นนานเลย
ติดปลาอ้วนครับผม ปลาอ้วนพาไปพันครับผม เดี๋ยว ปลาอ้วน
กินเลยเนี่ย
ปลาอ้วนตัวสวยๆเลยครับผม โอ้โห โอ้
อืม
นี่ โอ้โหตัวนี้ตัวเติมครับผม ลูกเนื้ออ่อนครับผม
สีเหลืองคลิปเลยนะ
โอ้ ติดแบบยบยบ
สีเหลือง นั่นเลย
<coughs>
มือนั่นนะ
ฮะ
ปลาอื่นก่อน
ลื่นเลย
ตัวสวยเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับ โอ้ ติดโลโอนแล้วเลยครับผม
นี่จะไปโรแรนู่เลย
ติดหลายจะโอนครับผม
พอตรงเร็ดตึงอ่ะ
หลายตัวอยู่
แต่นับตัว
ถ้าว่ายอบ ถ้าว่านอนอยู่เห็นละตาเลย
นี่ครับ แถวนี้เขาเลี้ยงควายครับผมนี่ นะ หลายตัวเลยครับควาย นะครับ แถวนี้พรานว่ามีนกนอนนะครับผม แต่ว่าต้องหา ไปลุ้นกันต่อครับผมว่าได้ไหม ตอนนี้ก็ได้ไปหลายตัวอยู่แล้วนะ
มัน
ได้ช่อน ได้ปลาโอน ได้ปลาหมอตอนนี้ เอาครับ ตอนนี้พรานยองยองยิงนกยางครับผม ครับผม นกยาง นี่ ที่บินนะ โอ้โห พลัดครับผม เรียบร้อย ทีเดียวเลยครับผม นู่น พรานแม่น พรานแม่นเลยครับผม ทีเดียวเลย ปับเดียว พลัดเลยครับผม ตามไปดูครับผม นู่น โอ้โห ตัวใหญ่ครับผม นู่น ปับเดียวเลย เข้าไหนอะ นะ
กลับหัว กลับตัว หรือไม่
อ๋อ เข้าช่วงนั้นนะ ช่วงปีก โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับผม บินไม่ได้ตัวตรงนี้นะ
ไปหักอะ ไปหัก
ไปหัก ไปหักครับผม มา โอ้ นี่ครับ ตัวใหญ่เลย โอเค โอ้ พรานสดแม่นเลยครับผม ปับเดียวพลัดเลยครับผม ไป พราน
ไม่จะตายเลย
พรานจัดการช้อนตวงแล้วครับผม โอ้โห
ยิงซ้ำกัน
ยิงซ้ำกันครับผม
ไม่ต้องมาติดเหล้าลอยไม่จุน
โอ้ กลืนกันนู่น โอ้
ตอนนั้นเพื่อนเสียชีวิตไปแล้ว
ตัวเล็กกลืนกันนะ
กลืนออกหายไปตายเยอะ นี่กันเลย
อย่า
พอกูไปตาเล็กอยู่นี่ ไม่มีเหตุเด็ดอะ ตัว
ตัวไม่ส้มหมดเลย กับเบ็ด
ไม่ต้องไปตาเยอะ มันได้แน่นอน
กลืน
เออ ตาเยอะนี่ยังกลืนลงเลย
เออ เอา สำหรับคืนนี้ครับผม ได้ปลาช่อน ปลาดุก ปลาหมอครับผม แล้วก็นกหนึ่งตัวครับผม ก็ตอนนี้ก็ทำการก่อไฟครับผม ก่อไฟแล้วก็ย่างครับผม
ได้ เอาละ
อ้าว นี่ก็ถามินน้อยๆ ครับผม นี่ครับปลาดุก นะ พรานก็เอาดูๆๆ เลยครับผม ดับคาว ดับคาวเลยวะ
ดำหอมเลยนะ นี่ต้องความไอ้ดำ
ตับนี่ลูกโอนครับ
มาตัวนี้ครับ
นี่ดุกเนื้ออ่อนครับ
อยากลาเสร็จครับผม อยากลาเสร็จก็
นก
ถอนขนนกต่อแล้ว
ทำงานต่อครับ
ทำงานต่อแล้ว
ช่วยกัน
ตอนนู้นแหละ ตอนไหนเสร็จกันแล้ว ทีนี้ก็ถึงตานกย่างบ้างแล้วทีนี้ ลนในอย่างดีครับผม
มัน โอ้ มาเล็กไม่เคยอยู่
นี่แหละ ได้เลย
อย่ายืด
เมื่อนกยางมะกอน นกยางมะกอนพ่อ
คนติดปลาดุกค่ะ <laughs> อ่ะ นี่ครับ ปลาดุกย่าง ก็ได้แหละ นี่ เหลืองอย่างดีเลยครับผม โอเค ลองชิมเลย
เอาเลย นี่กินลูกโอนก่อนจ้า
ทั้งตัวเลย
มาไทยดิ
เนื้อยาเลยดูเลยดิ
มันสดนะ
เออย่างดีเลย ย่างไว้
คือไม่ได้ไม้เลย
อันนี้ก็ยังนกตัวก่อน
วาซาบิครับ
ปลาดุกวาซาบิดีครับผม
โอ้ย โอ้ย ไม่เห็น
โอ้ ใช้ได้ สุดยอดครับผม อ้าว ก็กินเสร็จแล้วครับผมทีนี้ หมดแล้ว
แป๊บเดียว
เออ แป๊บเดียวหมด ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอบนี้ก็ย่างปลา ย่างนกอย่างเดียว ปลานกอย่างเดียวนี่ นี่เซียน ปั๊บเดียวเลยคนนี้ ยิงปั๊บเดียวพลัดเลยครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม